ใส่ไม้
บ่ได้ว่าแล้วเริ่มมันไม่รอแล้วจ้าแล้วแหละ บ้านเดียวกับข้อย
ไม่ได้บอกเลยว่าลำหัน
อืม
ไม่ได้บอกว่าอันตัวนี้เป็นจังหวะหยัง บ่ได้นั่นเลย
เฮ้ย
บ่เวลาซุมเจ้าถ่ายเลยอันสิไปเว้าอยู่ต่างหากบ่ก็ตอนไปเว้าเว้านะไปพากนะ
จังหวะนี่บ่ได้เว้านะ
บ่ได้พากบ่พากมันพากต่างหาก
อีตาเราเป็นเป้าแขนอีตาเขาก็เดียวคือเดียว
เป็นบ่ล่ะ
เห็นแบบลาวแต่ค่อยบ่เป็น ลาวนะเห็นได้
มันมันปองซะนี่คนปองในนี่ได้
เราใจเรามัก ค่อยเห็นบ่เป็นได้ เห็นกับอีตาแขนจน
เข้าเข้าฤดูออกบ่นี่
เออ เป่าเฮาดูดอกเป่าเฮาดูดอกอยู่หั่นแหละ จังหวะมันนั่นแหละเอาง่ายๆ
เออเออเราต้องจับจังหวะมาให้ได้นะ
เออ บ่แม่นติดฮอดมือบ่รู้จักเนาะ
โยไป
ขึ้นไปนำอาจารย์ดอกเพกตลอดเดะ
ไปแขวงเด้
เออ
ไปลงคนแขวงพุ่นติดเมืองเนาะ หมดหมดเขตอันเมืองเฉพาะนี่ต้องลาวแต่เป่าได้เนี่ยเป็นนักเรียนเนี่ย
เฮ็ดแขนพร้อมใดอีตา
เนาะ เออไม่เน็บใส่แอวเนาะ <laughs> ก็เลยว่าติก็เลยว่าปักไม้
ช่วงหมดช่วงจังหวะแล้วบ่นี่
สองจังหวัดแหละ
ยังยังอันนี้
ลำคอนสวรรค์นี่ คันแม่นได้
เมื่อบ้านนี่นะคันสิไป คุยก่อนเราเวลาเป่าแขนคือเฮา
เรามีโอกาสก็เดี๋ยวไปลิ้น ตอนเราไปอยู่ไทยนะเฮามักเฮาซื้อกีตาร์มานะมาลิ้นนะมันลิ้นบ่เป็นได้เฮาเคยลิ้น
มือจะโตค่อยน่ะลิ้นบ่เป็นกีตาร์นะ
สิซื้อพิณเดี๋ยวนี้น่ะพิณมันมีสองเส้นเด้
บ่ได้เป็นกีตาร์ในสร้างซ่องนี่ถือว่าก็ได้
ลิ้นง่ายกว่า พิณมันลิ้นง่ายกว่านะเฮาสิลิ้นพิณ
สมควรได้คันลิ้นน่ะ
เออ
ฮ้องเพลงเป็นแล้วก็มีหยังคันเปิด Facebook นี่เขาถ่ายทอดสดนั่นถือว่าคันทางประเทศลาวเขาเปิด Facebook นี่ถือว่าได้สมควรแล้ว
ลีลาเราก็ได้นะเสน่ห์ของการเป่าแคนนี่แอวต้องอ่อน เออฮะได้แล้ววะองค์ประกอบดีอยู่
ได้แล้วเฮาบ่เลย ตั้งไว้นี่รู้จักอยู่เนาะเออ
ตังวายนะเนาะ โอ้คือโหดแต่ว่าตังวายเนี่ยเอาบ่ก็ได้อันนี้คือเป่าแคนลำตังวายได้ทุกคนเลยเบิ่งทางล่างก็ถูกเลี้ยวมาวันนี้เต็มเลยอันนี้คือคนบ้านบ้านคอย
ผู้สาวเนาะ
รุ่นลานเป่าแคนในสุดยอดติดอันดับหนึ่งไปโชว์ลายบอลแล้วตู้น่ะผมบอกออกมาฟ้อนนี่นะเว้ย
อ่าโอเคเอามาแล้ว